หน่อยก็จะมา เล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ ก็จะมีแบบวัตถุดิบค่ะ ภายในร้านของเราเนี่ยแหละ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมา เล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ เกมนะคะก็เป็นเกมแบบที่เราจะทำออกมาแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนที่หน่อยเคยทำไปเกมว้าวหรืออีนะคะ ที่ให้พี่เล็กช่วยช่วยกับฉลากด้วยนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็ทำฉลากมาแล้วนะคะ ก็จะมีแบบวัตถุดิบค่ะ ภายในร้านของเราเนี่ยแหละทำออกมานะคะ มันจะได้แบบไหนให้หน่อยค่ะรังสรรค์เมนูออกมาค่ะ ว่าจะทำอะไรดีนะคะ เอาเป็นว่าเป็นการสุ่มดวงขึ้นมาแล้วกันนะคะ ว่าเราจะทำแล้วได้เมนูอะไรนะคะ ได้วัตถุดิบอะไรมาทำนะคะ
อร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวอยู่ที่คนจับนี่แหละ
อ่า <laughs> เขาจะจับอะไรให้หน่อยแบบมันเข้ากันได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูเนาะทีนี้ค่ะหลักการจับนะคะ เราจะจับออกมาประมาณกี่ใบนะคะ
เอากี่อย่าง
อ่าเอากี่อย่างนะคะ
อ่า
เอาเอาเป็นว่าให้พี่เล็กตัดสินใจเลยดีกว่าค่ะ เราเราจะจับมากี่ใบดี
เอาสักสี่อย่างก็ได้เนาะ
สี่ใบ
สี่ใบอ่า
อ่าสี่ใบค่ะ แต่ว่าหน่อยจะไม่จับเองนะคะ ขอให้เป็นพี่เล็กจับก็แล้วกันค่ะ หน่อยขอคิดเมนูขึ้นมาเองก็แล้วกันนะคะ ว่าเราจะได้เป็นเมนูอะไรนะคะ
พี่เล็กเป็นคนจับเลือกวัตถุดิบใช่ไหม
ใช
แล้วเดี๋ยวพี่หน่อยเป็นคนทำว่าจะทำรวมแล้วเป็นเมนูอะไร
่ ใช่ ใช่ค่ะเอาสี่
เอออร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่คนจับ
เอาสี่ใบ สี่ใบนี้ถือว่า
สี่เมนูก็คือสี่อย่าง
สี่สี่อย่างนี้ถือว่าถ้าได้มาของที่มันไม่เข้ากันนี่แย่เลยนะ
อืมอยู่ที่คนทำแล้วมีฝีมือหรือเปล่าอ่า
<laughs> เนาะ อ่านะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะให้พี่เล็กนะคะ จับฉลากนะคะ ฉลากตัวนี้ค่ะ มีวัตถุดิบประมาณ สิบห้า อย่างนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบที่อยู่ในร้านเนี่ยแหละค่ะ มันก็ไม่ได้แปลกใหม่อะไร เพียงแต่ว่าเราจะเอาเขามารวมกันยังไง อ่านะคะ เนาะมา พี่เล็กขอจับ
จับตรงนี้เลยนะอ่ะ
เอาจับ
นี่ค่ะได้มาแล้ว
ค่ะใบแรกนะคะ
เดี๋ยวเปิดเอาไม่ได้มันต้อง
อ่ะ
มันก็ต้องรวมกันนี่เพื่อจับซ้ำกันไง
อ้าวเหรอ
อ๋อใช่เราเปิดก่อนแล้วเพื่อไป
โอ้ยถ้ามันจับซ้ำกันไม่ได้ไม่เอา
อ่ะจับทีเดียวเลยเนอะเอา
จับทีเดียวเลยนะคะ เราจะจับซ้ำกันไม่ได้
โอ้ยหลุดมือไปแล้วของอร่อยหลุดมือไปแล้วเอาใบที่สองเดี๋ยวค่อยมาเปิด
อืม
แขนจะหลุดไปเนี่ยเอาใบที่สามเอาอีกทีหนึ่งอ่า ใบที่สี่ มันจะได้ไม่ซ้ำกันโอ้โอ้ติดติดอ่ะได้ได้ใช่ไหมที่สอง
มันสองใบ เอาสักใบหนึ่งอ่ะ
โอเค
นะคะ อ่ะ เราได้มาสี่ใบแล้วนะคะ สี่ใบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดใบแรกกันก่อนนะคะ พี่เล็กเอาอะไรมาให้ <laughs> น้ำแดงเฮลบูบอย
ว่ามีไหม
อ่าเอาจริงน้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ พี่เล็กเขาเอาใส่ขวดปั๊มมาไว้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเฮลบูบอยนะ เป็นน้ำแดงนะคะ น้ำหวานนะ ถูกใจพี่เล็กแน่เลยวะ
ถูกใจถูกใจจริงๆใช่
น้ำหวานเนี่ย แต่จะเอามาคู่กันยังไงนะ โกโก้
หน่อยเอ้ย น่าจะปวดหัวนิดหน่อยอ่ะ
อ่ะ โกโก้นะ เออ
โกโก้
อ่ะ
อ่ะทับไว้
โกโก้
โอเค
อืม นะคะ แค่สอง
คิดอยู่คิดอยู่
แค่สองอย่างก็ไม่ได้แล้ว
บอกนะเป็นชาหรือเปล่า
มิ้น
ว้าว
โอ้
ข้างหน้าเลยค่ะ
มันไม่ใช่ละเล็ก ไหน มิ้นของอันนี้เหรอ
อ่านั่นแหละอ่า
เนาะ อ่ะ เป็นมิ้นของ อ่า ดาวินชีนะคะ
มันมีอยู่ในร้านเราแล้วเราใช้ได้เลย
มีไซรัปมาสองตัวแล้วอะ
ทั้งหวานทั้งซ่าทั้งเข้ม
คาราเมล
หน่อยปวดหัวหน่อยนะเออคาราเมล
คาราเมล
โอ้โหมีแต่ความหวานทั้งนั้นเลย
พี่เล็กขาดหวานไม่ได้เรื่องไง ฮะ
เออ
ฮะ พี่เล็กขาดหวานไม่ได้เลยเรื่องไง
อ่ะ
โอ้โห ทำยังไงอะทีเนี้ย จะเอายังไงอะทีเนี้ย มันมาแบบเหนือชั้นมากเลยนะคะ โอ้ย แย่ละ
น้ำแดงก็หวาน
น้ำแดงก็หวาน
คาราเมลก็จะหวานหอม
ใช่
มีเข้มอย่างเดียวคือโกโก้
แล้วคือเอาจริงๆนะ สองตัวเนี้ยหวาน แล้วตัวเนี้ยมันเย็น
สดชื่น
แล้วตัวเนี้ยมันเข้ม มันเอามาอะแดปกันยังไงก่อนทุกคนช่วยด้วย พี่เล็กจับมาให้ยากเหลือเกิน มีไซรัปตั้งสามตัวเนี่ยนะคะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหน่อยขอเป็นแบบว่า เอ่อ เอาวัตถุดิบพวกนี้ค่ะ มาเป็นตัว มาเป็นตัววัตถุดิบร่วมนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ย แน่นอนแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำออกมาเป็นเมนูค่ะ มันทำไม่ได้แน่นอนนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันทำไม่ได้ ต่อให้หน่อยเก่งขนาดไหนก็ทำเป็นเมนูที่มันรวมออกมาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอตัวเสริมนิดนึงค่ะ ขอวิปปิ้งครีมในตู้เย็นหน่อย อ่า นะคะ ขอวิปปิ้งครีมในตู้เย็นหน่อยนะคะ
ทำอะไรวะ
อืม ทำไมคะพี่เล็กอยากทำอะไร
น้ำแดงเอ้ย
<laughs>
น้ำแดงมิ้นท์กับโกโก้คาราเมลนะ
อืม นะ
เอาความหวานจากคาราเมลอะไรกับโกโก้
นะ ไม่ต้องคิดค่ะ หน่อยคิดค่ะ พี่เล็กทำออกมาแล้วกินไม่ได้นะคะเนาะไม่ต้องคิดนะคะ
รอรอชิมรอชิมโอเค
หน่อยขอเป็นตัวนี้ เอ่อ มาเป็นตัวช่วยก็แล้วกันนะคะ เป็นตัวช่วยก็แล้วกันเนาะนะคะ เพื่อที่จะได้แบบ เอ่อ เดี๋ยวคอยดู
กินได้ไหมลองดูสิ
<laughs> กินได้ กินได้ดิ ได้หรือเปล่าวะ
ได้แหละใส่ลงไปกินได้อร่อย
<laughs> นะคะ อ่ะโอเคทีนี้ค่ะเดี๋ยวหน่อยค่ะจะเอาสองตัวนี้ค่ะมาทำเป็นโกโก้มิ้นท์ก่อนนะคะซึ่งเป็นโกโก้มิ้นท์ที่เราจะมีกิมมิคตัวน้ำแดงค่ะมาร่วมด้วยนะคะโกโก้มิ้นท์เนี่ยเดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นผสมลงไปเลยนะคะเป็นโกโก้เย็นๆมิ้นท์มิ้นท์นะคะแต่ว่ารอง top ด้วยน้ำแดงเฮบูบอยนะคะแล้วก็จะมีตัววิปปิ้งครีมค่ะที่เป็นรสคาราเมลค่ะอยู่ด้านบน แจ๋วไหมเออคิดในหัวไว้แล้วนะคะ ว่ามันต้องได้นะอ่ะขอน้ำร้อนค่ะน้ำร้อนขอสี่ออนนะคะ
กินไม่ได้ก็ช่วยกันกินนะอะ
ไม่รู้ล่ะงานนี้พี่เล็กจับขึ้นมาพี่เล็กก็ต้องช่วยหน่อยกินนะเอาเออ
ช่วยกันกิน
ได้เอาเป็นว่า เราจะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่คนตัดสินใจนะคะว่ามันจะไปดันด้วยได้หรือเปล่านะคะกับเมนูที่หน่อยคิดนะคะก็จะเป็นเอ่อ ชื่อเมนูแบบคิดไม่ออกเลยอะเอาจริงๆมันแตกแขนงมาก มันแตกแขนงมากๆนะคะเดี๋ยวขอทำเป็นเบสน้ำโกโก้มิ้นท์ไปก่อนนะคะโกโก้มิ้นท์นะคะ
เอาตั้งสี่ถ้าสามอย่างยังพอว่าเนาะ นี่เลือกผิดไปหน่อยฉัน ฉันเลือกเยอะไปโลภมาก
<laughs> มัน มันเป็นดวงมันเป็นดวงพี่เล็กอยากได้วัตถุดิบสี่อย่างนะคะพี่เล็กก็เลยจัดมาให้สี่อย่างเนาะอ่ะโอเคนะคะ
ลำบากพี่หน่อยเลย
มานะคะตัวนี้ค่ะปึ๊บ เราต้องทำน้ำโกโก้ไว้ก่อนนะคะโกโก้มิ้นท์หน่อยจะรวมมาเลยนะจะไม่แยกชั้นนะคะ อ่า เดี๋ยววันหน้าพี่พี่เน่มา เอาเกมนี้ให้พี่เน่เล่นดีกว่า
อืม
ลองดูซิว่าพี่เน่จะทำออกมาแล้วแบบ
อร่อยไหม
แข่งขันกันดีกว่าเอาหน่อยกับพี่เน่แข่งกันดีกว่าเราจะท้าเจ้านายเราเล่นนะ <laughs> อ่ะทีนี้ค่ะพอเราได้น้ำโกโก้มาแล้วนะคะเราก็มาใส่มิ้นท์ค่ะมิ้นท์ค่ะหน่อยขอแบบว่าโกโก้มิ้นท์เลยนะคะเพราะว่าโกโก้ตัวมิ้นท์ของดาวินชีค่ะเขาจะมีความแบบหอมละมุนนะคะมันไม่ได้แบบเย็นซาบซ่าขนาดนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวหน่อยจะใช้อยู่ที่ประมาณสามปั๊มนะคะใส่ลงไปในโกโก้เลยค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็ บวกกับนมผสมนะคะอืมถ้าเราไม่มีตัวช่วยอย่างอื่นเลยค่ะเราไปไม่รอดแน่นอนนะคะนมผสมค่ะขอเป็นหนึ่งออนนะคะ หนึ่งออนเนาะ ปึ๊บ สามสิบมิลลิลิตร นะคะตัวนี้ค่ะเขาจะหวานแบบหวานกลางๆอยู่แล้วแหละมันไม่ได้หวานมากนะคะเพราะตัวมิ้นท์เขาก็จะไม่ได้หวานมากนะตัวนี้โกโก้มิ้นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้ความหวานของเราค่ะเพิ่มด้วยน้ำแดงนะคะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะไม่รู้เข้ากันหรือไม่เข้ากันไม่รู้ว่าเมนูนี้จะได้หรือไม่ได้นะคะ อ่าน้ำแดงหน่อยขอใส่ไว้ในนี้เลยดีกว่าค่ะน้ำแดงสามปั๊มค่ะหรือราวๆยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อืม วัตถุดิบนะคะ หน่อยจะใช้ เอ่อ หน่อยจะเขียนไว้ในนี้ค่ะ เป็นเฉพาะวัตถุดิบเลยนะ เป็นพวกแบบเนี้ย เอ่อ พวกไซรัป แต่ว่าพวกนมผสมหรือน้ำชงน้ำเชื่อมอะไรคะ หน่อยไม่ได้เขียนเอาไว้นะ อันเนี้ยคือเราต้องเอามาเสริมเองนะคะ ว่าเราจะต้องทำให้มันเป็นเมนูที่น่ากินยังไงนะคะ เนาะ ขอเป็นนมสดร่วมด้วยค่ะ ประมาณหนึ่งออนนะคะ อ่ะ นมสดร่วมด้วยหนึ่งออนนะคะ ปึ๊บ นี่ อ่า เราจะได้ท้ายเป็นน้ำแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวโกโก้ top บนนะคะ แล้วเราจะไปทำวิปปิ้งครีมก่อน อ่ะ เราทำวัตถุดิบไปแล้วนะคะ สองตัวเนาะ โกโก้กับมิ้นท์นะคะ อ่ะ โกโก้มิ้นท์แล้วก็น้ำแดงนะคะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราใช้ไปแล้วสามอย่างนะคะ โกโก้มิ้นท์น้ำแดงนะคะ โอเค เหลือเป็นคาราเมลค่ะ ขอทำตัวคาราเมลนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหน่อยจะทำเป็นแบบคาราเมล top บนนะคะ แต่ว่าเป็นพวก เอ่อ วิปปิ้งครีมคาราเมล top ด้านบนนะคะ วิปปิ้งครีม ตวงมาสี่ออนกันแล้วกันค่ะ บางคนบอก เอ้ย ใช้เท่าไหร่ดีคะ ไม่แน่ใจเลยค่ะ ขอเป็นสี่ออนก็แล้วกันนะคะ คาราเมลค่ะ หนึ่งปั๊มนะคะ หนึ่งปั๊มมันจะช่วยทำให้วิปปิ้งครีมค่ะ มีกลิ่นคาราเมลนะคะ นั่นก็คือเป็นแบบเหมือน เอ่อ เป็นวิปปิ้งครีมกลิ่นคาราเมลนะคะ ตอนนี้ค่ะใส่คาราเมลไปแล้วนะคะ หนึ่งปั๊มนะคะ เข้ากับว่าใส่ไป เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร หรือถ้าเกิดว่าใครชอบเข้มข้นหน่อยค่ะ ก็ประมาณ สิบ มิลลิลิตร นะคะ เนาะ โอเค สี่อย่างวัตถุดิบ สี่อย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เรามาปั่นกันค่ะ อ่า ปั่นให้มันเกิดครีมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา top ด้านบนกัน พี่เล็กหางานยากอะ่ะ
<laughs> มือดี
ยากมากอะ่ะ
มือดีไงจับได้
เออ ไม่เข้ากันสักอย่างหนึ่ง มิ้นท์ก็เย็นนะคะ โกโก้ก็เข้ม dark นะ
หอมหวานเย็น
เออ เออแล้วก็
หอมหวานมันสดชื่นไง
แล้วก็มีหวานสองอันค่ะ ซึ่งหวานก็แตกต่างกันมากนะ เพราะอีกอันนึงอ่ะเป็นความหวานแบบเฮบูบอยอย่างเงี้ยค่ะ อีกอันนึงเป็นความหวานแบบ เออคาราเมลอย่างเงี้ย ซึ่งมันต้องแบบนม <laughs> ยากมากนะ นี่ค่ะ เราได้มาคล้ายๆพวกครีมชีสเลยนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยละ มาค่ะ ถึงเวลาที่เรารอคอยนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยหน่อยจะเป็นเบสด้านล่างไว้ค่ะ ให้เป็นคงความหวานนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวหน่อยจะเอาไปใส่น้ำแข็งเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บวกด้วยโกโก้ค่ะ ที่แบบมีความเข้มของมิ้นท์อยู่นะคะ
น่ากินมากเขาบอกว้า
ใช่เปล่านะ
ว
ใช่หรือเปล่า แล้วก็ top ด้วยวิปปิ้งครีมของเราค่ะ ที่เป็นกลิ่นคาราเมล
อ๋อ เนียน
เออ
เนียนกริบ อ๋อ
คืออันเนี้ยไม่ได้มั่นใจความอร่อยเลยนะ เพราะว่าความอร่อยแบบคิดไปแล้วว่า
อร่อยอยู่แล้ว
มันจะได้หรือเปล่า
ทั้งมิ้นท์ทั้งคาราเมลทั้งน้ำแดง
<laughs> อ่ะโอเคนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นเมนู เมนูที่เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าสีสันสวยงาม สีสันได้นะ
โอเค
เออ สีสันได้นะ ข้างล่างแบบมีความแบบมุ้งมิ้งอะ
อ่า
แล้วเข้มโกโก้ มีความมิ้นท์เย็นๆ แล้วก็ top ด้วยแบบเหมือนครีมชีสข้างบน ก็คือเป็นแบบพวกวิปปิ้งครีมนุ่มๆข้างบน แต่ว่าเป็นกลิ่นคาราเมลนะคะ
เดี๋ยวก็รอดู
เฮ้ย นี่เรา เราจะพลีชีพกันจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
หนาวแล้ว
ไปชิมกันเลย
ได้เวลาชิมใช่ไหม
อ่าได้เวลาชิมแล้วค่ะ
นี่
ระทึกมากนะ เอาจริงๆอะสีสวย
มาแล้ว
สีสวยมาก สีสวยงาม สีสันสวยงามมากนะ
อืม
เอาจริงๆแบบสีแบบดูดีเลยแหละนะคะ แต่ว่ารสชาติ <laughs> ขอชิมก่อนแล้วกันนะคะขอเป็นแบบว่า
รสชาติดูดีเปล่าเฮ้ โอเค
ดูดน้ำด้านล่างก่อนนะคะ ลองดู ด้านล่างคือเฮลบูบอย หวานๆ แต่ว่ามีความกลิ่นมิ้นท์กับโกโก้เข้ามา เฮ้ย
เพราะว่ามันไหลลงไปไงแบบ
อืม
คงจะไม่แย่มั้ง
ไม่แย่
ไม่แย่
อร่อยเลย
เดี๋ยวฉันลองสิหวานถูกใจฉันหรือเปล่าอ่า เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนข้างล่างมันจะเป็น
คือ
ต้องมีความหวานละ
พอมันรวมกันสี่อย่างอะ อร่อยไปเลย
อืม
อร่อยไปเลย
มีความน้ำแดงและมิ้นท์เบาๆอ่ะเดี๋ยวคนนะคนเลยนะ
อืม ไม่ไม่คนแค่ข้างล่าง เพราะว่าด้านบนมันคนไม่ได้
ใช่ใช่
คนแค่ข้างล่าง
ปึ๊บอ่ะคนพอเข้ากัน
เอาจริงๆอะที่ดึงหลอดขึ้นมา มันมีน้ำแดงใช่ไหม พอมาดูดปุ๊บ
อืม
มันเข้มโกโก้ใช่ไหม แล้วก็มิ้นท์มันซาบซ่าเข้ามาค่ะ กลิ่นมิ้นท์เบาๆนะ มิ้นท์ไม่ได้หนักมาก แล้วก็พอมากินแบบไอตัวคาราเมลข้างบนอะมันนุ่ม
อืม อืม
เออ อร่อยเฉย
อร่อยอร่อยใช้ได้อยู่
อันเนี้ยไม่ได้อวยนะ อร่อย เฉยๆเลย
เข้มข้นหวานมันคือ ใช้ได้เลยอ่ะ
เพราะว่าตอนแรกอะคิดว่าตัวคาราเมลอะมันจะไม่เข้ากับมิ้นท์โกโก้
อืม
ใช่ ตอนแรกคิดว่าตัวเนี้ยมันจะไม่เข้ากัน แต่แบบพอกินปุ๊บ เออ อร่อย อร่อยเฉยนะ อันเนี้ย
เนี่ยละ ละมุนเบาๆคาราเมลเบาๆกับที่ว่าเรา
อร่อยเลย ใช่ อร่อยขึ้นมาเลยอ่ะ
ใส่
มันแปลกมากนะคะ อันนี้คือไม่ได้ ไม่ได้คิดว่ามันจะอร่อยนะ เพราะว่า เออ ทำแล้วคือมันไม่น่าเข้ากัน
จับมามั่วๆไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเออ
<laughs> นะคะ ใช่มันไม่น่าเข้ากัน แต่อันเนี้ยคือ work มาก เอ้ย เปิดโลกมากเลยอร่อยอร่อยนะคะ
ได้ได้อร่อยลองทำลองทำกันดูเนอะแต่ถ้าใครชอบหวานน้อยก็อาจจะลดนมอะไรไปก็ได้นะอาจจะใส่น้ำแดงน้อยหน่อยนึงหรือว่านมผสมลดลงก็ได้นะอ่า
ใช่ อืม ใช่ ใช่ใช่
แต่ถ้าสำหรับพี่เล็กคือ หวานใช้ได้ละถูกใจเลย
ตอนเนี้ย มิ้นท์กับน้ำแดงอะพอพอพอมันผสมกันปุ๊บอะมันจะมีความแบบ เหมือนเหมือนถ้าเกิดว่าเราคิดในหัวค่ะมันจะสวนทางนะแต่พอเรากินแล้วเออมันก็เข้ากันดีนะแล้วก็
กลิ่นมิ้นท์เบา
พอเราดึงหลอดขึ้นมาด้านบนนะคะไปเจอกับคาราเมลที่ที่เป็นวิปปิ้งครีมอะค่ะแล้วมันมันแล้วมาเจอกับโกโก้มิ้นท์ที่มันแบบอร่อยอะ
ๆผสม อืมเย็นๆหน่อยๆซ่า
อืม อืม อร่อยไปเลย
ๆโอเค
แปลกมากนะคะเป็นเมนูแปลก
อร่อยค่ะเล็กการันตีได้
นะคะแต่อร่อยนะคะอันนี้ไม่ได้โกหกนะว่ามันมันแบบมันไม่เข้ากันนะคะแต่ว่ามันเข้ากันมันมีความแตกต่างที่ลงตัวนะคะเนาะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็รอดตัวไปนะทำได้อร่อยนะคะพี่เล็กก็จับแบบ
ค่ะ
เอาจริงๆโจทย์ยากนะในใจคิดแล้วว่าจะทำยังไงดีวะให้มันแบบดูดีนะคะแต่คือพอทำออกมาแล้วค่ะสีสันโอ้โหรอดละเรื่องสีสันรอด
อืม ใช้ได้อร่อยด้วยเข้มข้นเข้มข้นกลมกล่อม
รอดแล้วรอดแล้วนะคะ <laughs> นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็สนุกสนุกนะคะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาเล่นแบบคลิปแบบนี้ค่ะสนุกสนุกอีกนะคะเช่นเคยนะคะเผลอๆเราอาจจะได้เมนูใหม่ๆนะคะมา adapt กันให้เข้ากันได้ค่ะแล้วก็ได้เปิดโลกด้วยนะคะว่าเอ๊ะตัวไหนเข้ากันหรือตัวไหนไม่เข้ากันนะคะเพราะบางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้มาชิมกันแบบนี้บ่อยๆเนาะเราไม่อาจจะไม่ได้มาทำเมนูแปลกๆกันบ่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ นานๆทำทีหนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดว่ามันทำแล้วแบบหุ้ยมันว้าวอย่างเงี้ยค่ะหน่อยก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับร้านเราได้นะคะเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะและที่สำคัญเลยค่ะอย่าลืม
กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
อ่านะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะขอไปว้าวกับตัวเมนูใหม่ก่อนนะ
อ่า เมนูพิสดารอ่าแต่ว่าอร่อย
<laughs> ใช่แล้วเจอกันใหม่ใช่นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ